หาอะไรนะ อยู่ไหนล่ะคะ เอวาหาอะไรย่าไม่รู้เลย หืม อ๋อ เอวาลองไปเอาสิเอวาจะเอาอะไรย่าไม่เข้าใจ ฮะ ย่าไม่เข้าใจเอวาเลยเอวาออกไปเอาเลยค่ะเอวาจะเอาอะไร ไปเอาเลยค่ะย่าดูอยู่ อ๋อโต๊ะ เก้าอี้ไม่ใช่โต๊ะค่ะอันนี้นะไม่ใช่โต๊ะโต๊ะมันคือเก้าอี้เอวาจะเอาไปทำอะไรคะ อ๋อเอาไปค่ะเข้าไปเอวาจะไปไหนคะ ทำอะไรน้องบัดนี้ ทำอะไรคะ โต๊ะเก้าอี้ค่ะไม่ใช่โต๊ะ เอวาจะทำอะไรคะลองสิลองทำสิ ยืนอ๋อยืนค่ะยืนเลยย่าก็ไม่รู้ว่าเอวาจะทำอะไร
ไอติม
อ๋อ ยืน อ๋อเอวาจะเอาพี่อุลตร้าแมนเหรอคะ เหรอ โอ้จะเอาเก้าอี้มายืนแล้วเอาไม้เอาสอยเอาอุลตร้าแมน เหรอคะ โอ้ป้าเฟิร์นไม่ให้ป้าเฟิร์นตี เอาไม่ได้ป้าเฟิร์นตี น่าเห็นไหมมันเอาไม่ถึง เดี๋ยวเราโทรหาป้าเฟิร์นก่อนเนาะขอป้าเฟิร์นก่อนโอเคไหม โอเคไหมคะ พี่อุลตร้าแมนอยู่ข้างบนบนนู่นเอาไม่ได้ มันเป็นของป้าเฟิร์นค่ะเอวา ตัวนั้นนะป้าเฟิร์นห้ามเล่น โอ้ยไม่ถึงทำไงดีเดี๋ยวโทรขอป้าเฟิร์นก่อน ถ้าป้าเฟิร์นให้ย่าจะเอาลงให้ โอเคไหม โอเค เดี๋ยวรอให้ป้าเฟิร์นพักเที่ยงค่อยขอเนาะ ตอนนี้ป้าเฟิร์นทำงานอยู่โอเคไหมคะ โอเคไหมคะตอนเที่ยงค่อยเอาได้ไหม เฮ้ยคุณปู่ตื่นแล้ว